กิจกรรมระหว่างสัปดาห์นะครับ ระหว่างที่เราได้ออกกำลังกายระหว่างสิ้นสัปดาห์มาแล้วนะครับ อยาก cardio อยู่ที่บ้านนะครับ ท่าแรกนะครับ ฝึกนะครับเราจะฝึกทั้งหมด สองชุด ชุดละสองท่านะครับ ท่าที่หนึ่ง
That's good.